ของขวัญตรงนี้ นี่คือตราราชวงศ์ ประจำราชวงศ์เรนอินของข้า ที่ข้าให้เจ้าไว้ เพื่อจะบอกกับเจ้าว่า ข้ารักเจ้าที่สุด และอยากจะให้เจ้า มอบให้กับลูกของข้าด้วย
ฝ่าบาท
เจ้าอย่าร้องไห้เลย เจ้าก็รู้ว่าข้ารักเจ้า สิ่งของล้ำค่าแบบนี้ ไม่ใช่ข้าจะให้กับใครง่ายๆเจ้าเป็นผู้หญิงที่ข้ารักมากที่สุด และลูกของข้า ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย เขาจะต้องเป็นคนดี เพราะว่าเขามีแม่ที่ดีอย่างเจ้า และข้าสัญญานะ ว่าข้าจะรักและจริงใจกับเจ้า เจ้าไม่ต้องเป็นห่วง เจ้าเก็บตราราชวงศ์นี้ไว้ เผื่อวันใดวันหนึ่ง ข้าไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง แต่ก็ขอให้เจ้ารู้ไว้ว่า นี่คือความรักของข้าระหว่างเจ้า ข้าและก็ลูก เราทั้งสามจะรักกันตลอดไป ชั่วนิรันดร์นะ
หม่อมฉันรักฝ่าบาทนะเพคะ
ฝ่าบาทฝ่าบาท ฝ่าบาทพระเจ้าค่ะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว เกิดกบฏขึ้นในเมือง พี่น้องของท่านต่างล้มตายพระเจ้าค่ะ
ฮะ
ฝ่าบาท รีบกลับวังเถอะพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ข้าต้องกลับเมืองกอบกู้ เกิดเรื่องอดสู กบฏ ว่าใครหนอมาคิดคด มันกล้าทรยศ ข้าได้
ฝ่าบาท
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ
จริงพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ว่าข้า ต้องไป เมียจ๋า ว่าข้าต้องไป เมียจ๋า ฝากลูกรักข้านี่ท้อง ถ้าหากข้าตายเลือดนอง เจ้าต้อง กอดเขาไว้ หากข้าตายวายชีวา ถ้าลูกเกิดมา บอกเขา
ต้องเป็นห่วงนะเพคะ
ตราราชวงศ์ ฝากเจ้า ฝากให้เจ้าเก็บไว้ หากข้าไม่ตาย จะกลับมา ข้าให้สัญญา ก่อนไป ดูแลตัวเองให้ดีนะ
เดี๋ยวพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ดูแลตัวเองนะเพคะ
มัวช้าไม่ได้แล้วนะพระเจ้าค่ะฝ่าบาท เสด็จเถอะพระเจ้าค่ะ
ลูกพ่อ ลูกพ่อ ไม่ ไม่ มองดูศพใต้เกลื่อน โอ้ว่ามันเหมือนฝันร้าย ทุกคนมาถูก อาตาย ไอ้วายร้าย ชั่วช้า ว่าตายกันหมด น้องพี่ ต้องจองกันกี่สาลาง ลูกพ่อ ไม่จริงไม่จริง ไม่จริง แก้วตาดวงใจของพ่อ อย่าทิ้งพ่อไปนะ น้องข้า ญาติของข้า ถูกฆ่าตายหมดแล้ว มันเป็นใคร มันเป็นใครถึงทำกับข้าแบบนี้ ไอ้กบฏคนไหน ไอ้ใจชั่ว ไอ้มาน้องข้า เจ้ายังมีชีวิตรอดอยู่ เจ้ายังไม่ตาย เจ้ายังไม่ตายจริงๆด้วย น้องพี่ ข้าเป็นห่วงเจ้า อีกกบฏพวกนี้ มันอยู่ที่ไหนข้าจะฆ่ามันข้าจะฆ่ามันบอกข้ามา พวกมันอยู่ที่ไหนไอ้มาร บอกพี่มาสิ
กบฏพวกนั้น ก็อยู่ตรงหน้าท่านพี่นี่ไง ข้า
เจ้าหมายความว่ายังไง
ต้องการบัลลังก์ ข้า
เจ้าหมายความว่ายังไง
เป็นคนฆ่าครอบครัวท่าน ข้า เป็นคนฆ่าทหารท่าน และข้า และข้า ก็กำลังจะฆ่าท่าน ไอ้
ไอ้มาร ทำไม ข้าเป็นพี่ของเจ้า เจ้าเป็นน้องของข้า เจ้าทำข้าแบบนี้ทำไม
เพราะข้า ไม่ต้องการมี พี่อย่างท่าน
ไอ้มานเอ๋ย น้องพี่ เจ้าทำเช่นนี้ มันผิด เจ้าเป็นน้องชายร่วมโลหิต ทำไมมาคิด ต่ำช้า อยากได้สมบัติของพี่ มันไม่ได้หนี ไปไหน อยากได้เจ้าก็ เอาไป ไม่เห็นต้องไล่ เข็นฆ่า นี่เราไว้ใจ คนผิด ทำให้ชีวิตถึงตาย โธ่เจ้ามาทำ กับพี่ได้ อนาจใจ เจ็บชา ว่าแค้นก็แค้น สุดใจ เจ้าข้าตายยกโคตร พี่น้องต้องตาย หายหมด เพราะเจ้ากบฏ เมืองข้า เพราะเจ้ากบฏ เมืองข้า พระเยซูสอนให้รัก แต่เจ้า มาหัก คัมภีร์ ลมหายใจ ข้านี้ แผ่วลงทุกที น้องข้า ข้าคงไม่รอดต่อไป หมดลมหายใจ อำลา ไอ้มาด เจ้า เจ้า
นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้า จะขึ้นครองบัลลังก์ เป็นกษัตริย์คนใหม่ กษัตริย์ไอมัน
ข้าคือเจ้าเมือง ป่าไก่ ร่ำรวยกว่าใคร ในล่า ทั้งเพชรพลอยมุกดา ล้วนอยู่ที่ข้าเต็มคลัง เป็นเจ้าเมืองเสพสุข รักสนุก โลกี มีหญิงลายล้อมเช่นนี้ คือยาดีชูกำลัง เป็นเจ้าเมือง ออกคำสั่ง จะนอนนั่ง ตามสบาย ชีวิตมีสุข กว่าใคร สมบัติมีใช้ มั่งคลั่ง แผ่นดินป่าไก่ แดนทอง ข้าคือผู้ครอง บัลลังก์
ถวายบังคมดีกว่าไหม
<laughs> ข้าเองเป็นเจ้าเมืองปาไก ทุกวันนี้นะ ทั่วทุกหัวมุมเมืองต่างๆต่างรู้จักข้าดี เพราะว่าข้านั้น เป็นเจ้าเมือง ที่มีหัวการค้า และร่ำรวยที่สุด
จริงค่ะท่านเจ้าเมือง
เพราะฉะนั้นแล้ว ไอ้หัวมุมเมืองต่างๆมันถึงได้อิจฉาข้ายังไงเพราะมันไม่ได้มีแบบข้า วันนี้ ฉันยังมีความสุขนัก อยากจะ มีพระทัยให้มันอารมณ์ดี พวกเจ้าเนี่ยนางบำเลอ
เพคะ
วันนี้อารมณ์ดีนักช่วยมาปรนนิบัติข้าหน่อยสิ
โอ้ยได้เลยค่ะท่านเจ้าเมือง
และถ้าปรนนิบัติดีวันนี้แล้วก็ ฉันเนี่ยจะมีรางวัลให้ <laughs> มานี่มาเจ้าเนี่ย อืม อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
ดื่มซะหน่อยสิเพคะท่านเจ้าเมือง ถ้าพระทัยดีก็ต้องดื่มเยอะๆนะเพคะ
<laughs> ขอบใจขอบใจ
เป็นไงจ๊ะรสหวานหอมชื่นใจไหมเพคะท่านเจ้าเมือง
อืมใช้ได้เอาอีกเอาอีกเอามาอีกจอกนึงสิ
นี่เป็นสุราพิเศษชั้นดีเลยนะจ๊ะคะ
เอ้นวดดีดีนวดดีมาก
นี่เพคะ
นี่
ว่าไง
ได้ข่าวว่าจะมีคนมาค้าท่าเด็กกับข้าเนี่ย
พี่
มึงอย่าลุกลี้ลุกลนได้ไหม
ค่ะท่านเจ้าเมือง
ฉันไม่เคย
เออนะ
ไม่รู้ป่านี้ทำไมยังไม่มาจ้ะ
สมัยกูกูก็ไม่เคยเหมือนมึงนี่แหละ
พี่ จะดีเหรอ
เออ
อย่าเลย
อีจิตลิศ
นวดดีนะเราเนี่ยฮะ
พี่อ่ะฉันน่ะเป็นห่วงพ่อกับแม่ฉันถ้าฉันมาอยู่ตรงนี้พ่อกับแม่ฉันจะอยู่กับใครล่ะ
เดี๋ยวมีรางวัลให้
มึงพูดอะไรนะ
พ่อกับแม่
พ่อกับแม่ตายไปตั้งแต่ปีที่แล้วไอ้ควาย
ฉันหมายถึงรูปภาพไม่มีใครดูแล
มึงจะไปดูอะไรเขาไม่สนใจแล้วเขาไม่ผุดไปเกิดแล้ว
เดี๋ยวสิพี่
เขา
หมูเห็ดเป็ดไก่ที่บ้านใครจะเลี้ยงใครจะทำ
ปล่อยให้มันตายไปเลยจะไปสนใจอะไรมันล่ะ
ไม่ได้
อีจิตลิศ กูตั้งใจจะพามึงมาเนี่ย เพื่อส่งให้เจ้า มึงจะได้เป็นใหญ่เป็นโต เป็นเมียเจ้า แล้วกูล่ะกูได้อะไร ได้เงินจากการขายมึงไง
พี่ได้
มานี่
มึงรู้ไหมตั้งแต่เล็กจน
เอา
อ่ะไป
โตที่กูเลี้ยงมึงมา
ขึ้นไปเดี๋ยวฉันจะนั่งนวดข้างล่างนี่
กูเสียทั้งอ้อยเสียทั้งหญ้า
เอออ่ะ นวดไหล่นวดหลังนวดให้ด
เสียทุกที่
ี
นวดข้าสิเนี่ยปวด
ฮะ
พี่
เมื่อยไปหมดเลยเนี่ย
วันนี้ท่านเจ้าเมืองเขา
แล้วพี่
เกาด้วย
อารมณ์ดี
จะทิ้งน้องได้ลงคอเหรอ
แขนข้าเนี่ย
กว่ากูจะขุนมึงได้ขนาดนี้นะอีจิตลิศ
โถพี่เบิ้ม
มึงอย่าเรียกชื่อที่พ่อตั้งให้ พี่เปลี่ยนแล้ว
พี่เปลี่ยนเป็นอะไรจ๊ะ
ดึงให้มันดีดิ
ไวอาก้า
ไวอาก้า
ใช่
ชูกำลังได้ดีจริงๆพี่จ๋า
จิตลิศ
มีอะไรพี่
ฟังพี่ดีนะ
พี่พูดมาเลย
ดีขึ้นไหมพี่คะท่านเจ้า
โอ
พี่รักหนูมา
เมือง
้ย
ก
หนูก็รักพี่
ดีมากเลยล่ะ
หนูจะทำทุกอย่างเพื่อพี่ เงินก้อนนี้หนูจะเก็บไว้
พ่อไม่จบ
ได้เลยค่ะ
ดูแลอย่างดีพี่อยู่กับในวังเนี่ยพี่ต้องเป็นห่วงฉันเยอะๆนะเพราะฉันเนี่ยอยู่ข้างนอกอ่ะฉันไม่มีอะไรพี่อยู่กับพระ
นวดให้มันดีๆหน่อย
นี่ค่ะท่านเจ้าเมือง
ราชาพี่ต้องเป็นห่วงฉันนะ
นี่
ฮะ
อีควายกูเอามึงมาขายไม่ได้เอากูมาขาย
เดี๋ยวมีรางวัลให้ไม่ต้องกลัว
เอาเหรอหนูสับสน พี่อ่ะ
เออนะทำตัวดีๆยังไงมึงต้องได้เป็นเมียเจ้า
เออ ใช้ได้จริง
แต่หนูไม่เคยนะพี่หนูยังเด็กอยู่ยัง virgin
ฮะ
virgin
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นเองนั่นแหละ
อายุเท่าไหร่แล้วเราฮะ
การเข้ารั้วเข้าวังเนี่ยสมัยคุณปู่คุณย่าสอนเนี่ย
เคยหรือยังอะ มีแฟนหรือยังเนี่ยเคยมีแฟน
มึงต้องจำ
ฉันเกิดไม่ทันปู่กับย่าเขาตายก่อน
มึงเกิดไม่ทันใครแล้วพ่อกับแม่ก็ตายก่อนมึงเกิด
เอาแล้วกูเกิดไงวะ
อีกฝ่าย ดู
ดู
วิธีการเดินเข้าหมอบเฝ้าเจ้า
จ้า
เข้าใจไหม
จ้า
มึงต้องทำตามทุกระเบียบนิ้ว
ทุกระเบียดนิ้วเลยเหรอพี่
ไม่ใกล้ข้าสิ
กิริยาท่าทางจริตจะก้าน
กลัวข้าได้ไงนะ
พี่ต้องสอนฉันให้ดีๆเลยนะ
ใช่ เราเป็นผู้หญิงเวลาจะปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้ผู้ชายหลงรักเนี่ยเราต้องมีจริตจะก้าน
โอเคครับพี่ต้องมีจริตจักร้าน
การเดิน
การเดิน
การเดินสำคัญที่สุด
การเดินสำคัญที่สุด
ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มาโอ้ยปวดเหลือเกิน เออนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ ยิ่งเดินยิ่งปวดขา
คานเข้าวางหมอบเฝ้าเจ้า
อ๋อมันมันต้องเมื่อยนิดนึงใช่ไหม
ใช่มันต้องเมื่อยนิดนึงย่องตามพี่มา
ย่องย่อง
นวดให้มันโดนเส้นหน่อยสิ นวดขึ้นมาตรงนี้นวดตรงนี้ ไม่ต้องกลัวข้าเจ็บหรอก แต่ข้าเจ็บเดี๋ยวข้าบอกเอง
กูจะได้เจอเจ้าไหมเนี่ย
เอ๊ะท่านเจ้าเมือง
ได้
พี่
วันนี้จะมีคนมาขายทาสไม่เห็นมาสักทีเลยนะเจ้าคะ
เจอ นิด
เขาบอกอีกเจ็ดวันจะมา
นั่งดีๆสิ
ก็ฉันไม่เคย
มึงอย่ามึงพยายามอย่าให้เจ้าเห็นหน้า
เจ้าค่ะ
เข้าใจไหม
หน้าหนูสวยใช่ไหม
กูยังไม่ให้เจ้าเห็นหน้าให้กูรับเงินก่อนแล้วเดี๋ยวกูค่อยไป แล้วค่อยให้เจ้าเปิดหน้ามึง
อ๋อ อ๋ออ๋อจ้าจ้า
ไม่งั้นกูไม่ได้เงินแน่
เออเออใช้ได้ใช้ได้
ทำไมล่ะพี่
ๆเออ
นี่ตรงนี้หน่อย
เดี๋ยวกู
หัวไหล่ข้าเนี่ย
ทูลเจ้าก่อน
ตรงนี้
อ้าวท่านเจ้าเมืองคะ
อุ้ย
แล้วนี่
กราบพระบาท
อ้าวมาแล้วเหรอ
หม่อมฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวใครอะเนี่ย
อ่ะ <laughs> เหมือนพูดเหมือนรู้จักหม่อมฉันเลย
เจ้าเป็นใครอะฮะ
กึ่มแล้วใช่ไหมเพคะ
เออ ว่ายังไงมีอะไรมีธุระอะไรให้ข้าช่วยอีกล่ะ
นี่ เอ่อหม่อมฉัน จะพานางทาสมาสนองเพคะ
<laughs> นางทาสอีกแล้วเหรอ
เพคะเห็นว่าพระองค์ชอบหม่อมฉันก็เลยจะมาสนองให้กับพระองค์เพคะ
อืมรู้ใจนี่ว่าข้าชอบนางสนมนางทาส
อืม นี่พระองค์เพคะ
อะว่ายังไง
อีชุดขาวนั้นพระองค์ก็ทำมันเหรอ
อ๋อ
<laughs> นี่ มันโตหรือยังนะเพคะ
เลี้ยงเอาไว้ภายภาคหน้ามันต้องงานดีเชื่อข้าสิคนเนี้ย
อ๋อ โอ้พูดงานดีเหมือนมึงไปบ่อยเลยพระองค์
อืม ไหนล่ะนะนางทาสของเจ้าน่ะ
เออคือหม่อมฉันจะบอกว่า น้องสาวของหม่อมฉันเนี่ย ตั้งแต่เกิดมานะเพคะ ไม่เคยถูกเนื้อต้องตัวชายใดเลย
<laughs> จริงเหรอวะ
จริงเพคะ
เอ๊ะไม่เคยถูกต้องตัวใครแล้วงี้มันจะเป็นงานเหรอวะ
ว้ายพระองค์แหมมันไม่เคยถูกเนื้อต้องตัวชายใดแต่มัน ใช้มือเพคะ
ฮะ จะจะบอกว่าใช้มือทำอะไร
อย่าบอกอย่าบอกเขา
ใช้มือถู สบู่เพคะ
นวดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช
อ๋อ
่ พระองค์ท่านเพคะ
ต้องการอยู่พอดีเลยคนนวดเนี่ย
น้องสาวของหม่อมฉัน เลอค่าที่สุด
โอ้โหขนาดนั้นเชียวเหรอวะ
พระองค์อย่าให้หม่อมฉันเล่านะเพคะ จะบอกให้ฟัง
พี่ ไม่เอา
อะไร
ฉันอาย
ฮะ
ฉันอาย
มึงไม่มีอะไรน่าอายแล้ว
แต่
เข้าใจไหมอยู่เฉยๆลูก
พูดดีๆนะ
นี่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 
เออ
ทนางทาสของเจ้างานดีเนี่ยเห็นนี่ไหม
ว้ายว้ายโอ้โห อะไรอ่ะ
เพชรไง
โหเพชรใหญ่เท่าไข่ห่าน
อยากได้ไหม
อยากได้สิเพคะพระองค์น้องหม่อมฉันน่ะรับประกันเพคะพระองค์ต้องมอบเพชรให้หม่อมฉันแน่ๆ
ถ้าอย่างนั้นรีบเอานางทาสมาให้ข้าดูสิ
ก่อนอื่นหม่อมฉันจะเล่าประวัติน้องสาวของหม่อมฉันให้ฟัง
มีประวัติด้วยเหรอ
ใช่
อ่า
พระองค์รู้หรือเปล่าว่าน้องสาวของหม่อมฉันเนี่ย เป็นสตรี ที่เป็นเหมือนแบบคล้ายๆอภิชาตบุตรนะเพคะ
เดี๋ยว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 
<laughs>
อภิชาตบุตรนั่นมันผู้ชายไม่ใช่เหรอ
แล้วกูต้องพูดยังไงล่ะสตรีอบุตรเนี่ยล่ะเพคะ
อ๋อเอาไม่เป็นไรถือว่าเจ้าไม่รู้ไม่เป็นไร
พระองค์ก็มาถามกูกูก็ไม่ค่อยรู้ศัพท์สักเท่าไหร่หรอกเพคะ
รู้สับ
เป็นสตรีที่ สมควรแก่พระองค์มากเพคะ
อื
พระองค์รู้หรือเปล่า
ม
ยามที่น้องหม่อมฉันจะคลอดออกมา แม่หม่อมฉันร้องครวญคราง
โอ้
ฟ้าครึ้ม ฝนตก พายุมา
โอ้โห
ฟ้าผ่าสึนามิเกิด
โอ้
ทำไม
พระองค์รู้หรือเปล่าไม่หนำซ้ำขณะที่กำลังจะคลอด น้องสาวหม่อมฉัน แม่ตาย
ฮะ แม่ตายเลยเหรอ
แต่อภินิหารเพคะอย่าอย่าเข้าใกล้เพคะอย่าเข้าใกล้หม่อมฉันยังเล่าไม่จบ ต้องให้หม่อมฉันเล่าจบก่อนถึงจะเข้าใกล้ได้ พอแม่ตายปุ๊บ อภินิหารเกิดเพคะ
ยังไง
น้องเป่าตูดแม่ แม่ฟื้น
ฮะ
โอ้โห
ฟื้นเลยเหรอ
แม่ก็กลับฟื้นแม่ตายแม่ฟื้นประมาณสามรอบน้องถึงจะโผล่ออกมาเพคะ
โหมีบุญญาธิการ
แล้วพระองค์รู้หรือเปล่าน้องหม่อมฉันออกมา ไม่ได้ออกมาเป็นคน
เอ้า
อะ
แล้วทำไมได้ออกมาเป็นคนแล้วเป็นอะไรอ่ะ
เป็นไข่
โอ้มันมีจริงเหรอเจ้าคะท่านเจ้าเมือง
ถ้าเป็นไข่ก็ก็เป็นสัตว์เลยสิ
ไม่ใช่เพคะแต่ออกจากไข่มาเขารูปงามมาก ผิวนี่นะเพคะ
อืม
ผิวทองดันกระแจะจันปุง
โอ้โห
โอ้โห
เนื้อตัวนี่หอม กลิ่นนี่คาวแบบ น้ำนมมึงทำไมเล่า
โอ้
นี่
พูดพูดด
กูก็พูดให้มึงดีๆอยู่เนี่ย
ีๆก็พี่บอกว่าผิวหนูอ่ะ
สงสัยจะสวยมากเลยเนาะ
กลิ่นคาว
กลิ่นคาวน้ำนม อีควาย
ก็ทีหลังก็พูดให้มันไวๆสิ
อ่ะกูเป็นคนเพคะพระองค์
นี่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  อยากเห็นหน้าแล้ว เรียกขึ้นมาเรียกขึ้นมาเปิดหน้าเลย
เดี๋ยวใจเย็นๆพระองค์แหมพระองค์เห็นหม่อมฉันไหมเห็นหม่อมฉันไหม
เออ
ดู ดูให้ดูก่อนดูพี่มันดูพี่มัน
อ๋อ
เป็นไง
ใช้ได้
อ่าลองไหม
แต่ยีน้องเนี่ย
เดี๋ยวดูน้อง
ไม่น่าจะใช้ได้
เดี๋ยวดูน้องพี่ขนาดนี้แล้วน้องจะขนาดไหน
เอาเถอะนะข้าอยากเห็นหน้าช่วยเปิดหน้าให้ข้าเห็นดีเถอะ
ยังไม่พร้อมไปคะ